คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะครับเป็นคลิปวิดีโอจากฝั่งทหารเขมรตามรายงานบอกว่าเป็นพื้นที่แนวชายแดนที่อยู่ใกล้กับจังหวัดสุรินทร์นะครับแถวแถวกับปราสาทคนานะครับลักษณะจะเป็นคลิปที่ทหารเขมรเนี่ยโวยวายใส่ทหารไทยว่าลุกล้ำอธิปไตยของพวกมันนะครับและที่สำคัญได้จ่อปืนจรวด อาร์ พี จี นะครับเข้าใส่ทหารไทยอีกด้วยนะครับหลังจากที่โวยวายกันอย่างรุนแรงอย่างหนักจนหวาดเสียวนะครับว่าจะนำไปสู่การปะทะหรือไม่นะครับก่อนที่ต่างฝ่ายจะพยายามพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกันแล้วก็แยกย้ายออกไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าทหารกัมพูชานั้นมีพฤติการที่จะรุกล้ำมีพฤติการที่จะยั่วยุทหารไทยอยู่ตลอดเวลาซึ่งถือว่าผิดปฏิญญาสันติภาพแล้วก็ข้อตกลง จี บี ซี อย่างชัดเจนนะครับแต่ก็น่าแปลกใจว่าประธานอาเซียนอย่างอันวาอิบราฮิมหรือแม้กระทั่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่เคยพูดถึงประเด็นดังกล่าวเลยแม้แต่น้อยครับ